นะคะ ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ
ต้องไปให้เขาต่อรถเพิ่มนะ รู้ไหม
ใจ ไม่มีอะไรชื่อวันนี้
ไม่
ไม่คิดว่าจะได้มาไง
โอ้ยอยากให้มางานบวงสรวงจังเลย
ก็เลย ก็เลยแบบว่า
ได้มาไม่ได้
รถจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ให้ได้มาก่อน
เอาสามมนบ่ได้แต่งตัวมานะ
นี่แหละได้มาจริง
ได้มาจริง
นู่นสาวมนมาแล้ว
อ่ะขอปกนางรำหน่อยแล้ว
ไหนอ่ะ
อืม
เฮ้ยสาวมนนี่
หนึ่งสองสาม
สาวมน สาวมนสาวมนมน
มีคนละสี
เร็ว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 
ประหยัดเยอะ
นี่นะคะอ้อมกอดที่อบอุ่นนะคะ
ยังเพิ่งมาเพิ่งมา มนรับค่าขนมจาก FC รับค่าขนมจาก FC แล้ว
เออ
ไม่มาเหรอ
ภาษาติดให้นะ
เพิ่นมาเพิ่นก็บ่กล้าเพิ่นบ่กล้า
อ๋อนึกนึกนึกว่าแต่งชุดลำแล้วนี่
นิดหน่อยก็จะว่า
เออ
อ๋อ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมนี่คือบรรยากาศ
นี่นะคะ
รำสู่ไฟจุดหน้าพระธาตุ
ก่อนจากลานะคะ
ตำบลกุดคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะฮะอยู่กับช่องยูทูบเสือพาไป ไลฟ์สดตอนนี้ก็เป็นการเตรียมตัวรำแก้บนให้กับ FC นะฮะของ
น้องตลาดก็บอกว่าอุ้ยรถเนี่ยมันเล็กแคบมันเจ็บอุ้ยไม่เป็นไรขอให้ได้ไปถึง
องค์ปู่สำเร็จแล้วนะครับ
ให้ได้ไปถึงแล้วคอยมาคุยกันทีหลัง
แล้ว แล้วเมื่อไหร่จะได้มาอีกคะ
ครับ
ยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้เนาะ
กลับแล้ว
คิดถึงจังเลย ขอให้เดินทางปลอดภัย ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ
เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ ดีใจที่ท่านแวะมาครับผม
กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับวันนี้ ดีใจจนน้ำตาไหลแล้วค่ะ
โอ้ยเราไม่ตามแบบแบบของจริงจริง
แล้ววันนี้ก็มีนะผู้ใหญ่ใจดีนะ FC ใจบุญเดินทางมาจากเยอรมันมาถึงกรุงเทพวันเดียว
อ่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
มุ่งหน้ามาลาองค์ปู่เลยนะครับจะมากราบองค์ปู่ไวๆนะฮะ
เสือ ลงรถมาบอกว่า แม่ดา แม่พีแล้วก็ร้องไห้เข้ามากอดเลยโอ้แม่ดายืนกับตะลึงเลยแบบว่า น้ำตาไหลพรากๆเลย
ครับ
อืม
คือ
เขาไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มา
โอเคโอ
FC
ยืนตรง
เคจ้ะ
จำได้แต่เราจำ
นี้
จ้ะ
ทุกคน
FC ไม่ได้เนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ของจริงไม่ใช่ตุ๊กตาปั้น
อ่า
คือ
ค่ะ
ได้จับทุกคนเลย
ครับ
อ่
เดินทางปลอด
ผม
าเดินทางปลอดภัย
ภัยค่ะขอบคุณ
เดินทาง
นะคะปิดอัน
ค่ะ
ปลอดภัยครับ
นี้ก่อนปิดนี้ก่อน
ส่ง FC เดินทางกลับนะคะ
โอเค ปิดอันนี้ จ้ะ อ่าส่ง FC ขึ้นรถนะคะ FC มาจากเยอรมนี
มาจากเยอรมันนะคะ
อ่าที่ เอ่อเขาเรียกว่าให้ค่าขนมพวกเรานะดีใจมากๆเลยค่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าน้ำตาแห่งความสุขนะคะ เนาะน้ำตาแห่งความสุขนะคะ ให้กำลังใจยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ ก็ซาบซึ้งในน้ำใจของ FC มาก ๆ เลยนะคะ จะไม่ลืมนะคะ เก็บไว้ในใจเสมอนะคะ
เราก็จะมีงานรำ
สิ่งดีๆนะคะที่ได้รับจาก
นะสองงานนะวันนี้
FC นะคะ ขอให้ FC มีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัย ไม่ว่าจะเดินไปแห่งหนตำบลใด ขอให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ บ๊ายบาย นี่นะคะน้ำ
พี่สวาสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
อ้าวมินน้อยวิ่งตามแล้ ว จ้า
ไปขี่ทางนู้น อะไรนะ